สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่เกมเวลาอาบน้ำของแพนด้าน้อยนะครับ วันนี้เราจะมาอาบน้ำให้กีกี้กับกระต่ายน้อย ซึ่งว่ากีกี้ไปได้กับกระต่ายน้อยและเนื้อตัวมอมแมมไปหมด มีความสนุกยังไงไปรับชมเลยครับ แต่นะครับ จะไม่ดีนะครับ คลิปนี้ไม่มีความสนุก แล้วก็ไม่มีความรื่นเริงนะครับเลยครับ
เนื้อตัวมอมแมมเลย ช่วยอาบน้ำให้หน่อย
ขอตัวนี้ก่อนนะ
ผมกิกี้นะ ช่วยอาบน้ำให้ผมหน่อย
อ๋อเขาใช้ เขาบอก
อุณหภูมิน้ำกำลังดีเลย
อุณหภูมิน้ำกำลังดีเลยเขาบอก
ช่วยเอาฝักบัวอาบน้ำให้หน่อย
อ๋อเขาเอาฝักบัว นี่ แล้วเขาใช้ฝักบัวหรือยัง น่าจะไม่ผิดเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันเป็นอะไรบางอย่าง
อุณหภูมิน้ำกำลังดีเลย
อ๋ออาบแล้ว
ช่วยเอาฟองน้ำถูที่ท้องให้หน่อย
นี่ตายใช่ ยมขันธ์ ยมทูตไปได้ไงนี่ นี่เป็น นรกภูมิเหรอ นี่ผู้ที่ถือยมขันธ์คือยมทูตน่ะแล้วและ จะไม่ผิด ขออาบน้ำสักพัก
อุณหภูมิน้ำกำลังดีเลย
โอ้โห แล้วนี้ก่อน อันนี้ด้วย
ช่วยเอาผ้าถูหลังให้หน่อย
โอ้โห มาเป็น
อาบน้ำเสร็จละ
โอ้โห
สบายตัวจัง ขอบใจ ช่วยอาบน้ำให้กีกี้กับกระต่ายน้อยด้วยนะ
กิกี้อาบน้ำต่อไปตากระต่าย
เรากระต่ายน้อยนะ ช่วยอาบน้ำให้หน่อยสิ
อาบน้ำแบบสไตล์พิเศษ
โอ๊ย
ตอนนี้น้ำเย็น
เย็น อุณหภูมิน้ำกำลังดีเลย
ดูนี่นะ โว้
อยากเล่นของเล่นจัง
อ๋อเขาบอกว่าอยากเล่นของเล่นดูนี่ โอ้
เอาฟองน้ำเช็ดเท้าให้หน่อย
โอ้ยมขันธ์อะไรกันเดี๋ยวพิภพยมราชเหรอ มาทำไมโยมขันนั้น
ฮะสะอาดแล้ว รู้สึกสดชื่นจัง เอาฟองน้ำถูตัวให้เกิดฟองหน่อย
โอ้โห ถูทีนึงแล้วก็นี่ความสดใส
อาบน้ำเสร็จละ สบายตัวจัง ขอบใจนะ
โอ้โห อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย
เนื้อตัวมอมแมมเลย ช่วยอาบน้ำให้หน่อย
ก็สำหรับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
กลิ่นตัวแรงมาก
ให้ผมด้วยนะครับ
ช่วยอาบน้ำให้หน่อย
ตอนนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ใครยังชอบ ใครอยากให้ผม นั่นอีกก็
เนื้อตัวมอมแมมเลย ช่วยอาบน้ำให้หน่อย
ไม่ต้องก็ได้ครับ เดี๋ยว การแจ้งเตือนก็ถ่ายเองอัตโนมัติ
กลิ่นตัวแรงมากช่วยอาบน้ำให้หน่อย
ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกันมาเยอะๆนะครับ